เอาน้ำตาลใส่ลงไปเลยจ้า อารมณ์คล้ายๆน้ำปลาหวานนะลูก ทีนี้เนี่ยน้ำปลาหวานเขาใส่น้ำปลาใช่ไหม แต่กระท้อนน่ะไม่ใส่ หนูใส่เกลือลงไป นี่ เสร็จแล้วหนูบี้อย่างนี้ สามอย่างคือน้ำแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำตาล หนูคิดถึงอารมณ์สับไอ้นี่ สับมะละกอนะลูก อืม กดให้มันได้ทรงเนี่ย นี่หนูมาดูน้ำที่แม่ทิ้งไว้เมื่อกี้นี้ นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง กุ้งแห้งใส่ลงไปเลยจ้า หอมแดงจ้า พริกจ้า เสร็จแล้วน้ำกระท้อนทรงเครื่องของแม่